น้าเสืออยู่ในถุงเหรอ
เนี่ยกำลังจะมาดูเสือแล้ว
นั่นไงเสือน่ะ
อะไร ถูกไหม
โน่นโน่นเสือดาว
อย่าเอามือเข้าไปใกล้นะมันกัดมือเลยนะ
เอ้ย
เอออย่าไปใกล้มันนะเออกลัว
มันนอนอยู่นะ
นอน
นั่นไงเสือ
กีบมาเร็ว
ตัวอะไรคะเสืออะไรนี่เอ้ย เสืออะไรคะนั่น
เสือโคร่ง
เสือโคร่งเสือโคร่งหรือเสือดาวเนี่ย อันนี้เสือดาวนะเนี่ย ใช่ไหมเสือดาวไอ้กีอย่ายื่นมือเข้าไปนะไอ้กีอย่าไปจับสายอันนี้ เอามือออกนะไฟฝ่า
ห้ามจับห้ามจับ
เห็นไหมเสือ
อันนี้มันอะไรอ่ะ
อุ้มไอจีดูหน่อย
มานี่มานี่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
กี้ มาเล่นของเล่น
ว้าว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  มีหลายตัวอยู่นะ แต่เด็กไม่สนใจเสือเลยนู่น
แม่จะไปรับเดี๋ยวแม่จะไปรับขึ้นมา
นู่นเด็ก อย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะรอแม่ก่อน
นั่งลงไม่ใช่อะไรลงแล้ว
มา นี่มารับด้วยนี่
อย่าปุ่นลงผุน
ไปเลย
นี่แหละจับอยู่นี่
สไลด์ลงไปเลย
ค่ะปล่อยลง
มาจับลงนี่
เออให้อยู่
สไลด์ลงไปเลย
เอาผู้คอยตัวนี้
บอยเขาเล่นเป็นไฟแห้งเหรอ
ไปเล่นในคุณดู
นี่มาขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ก็ได้นี่นี่ขึ้นตรงพี่เอ๋ยเนี่ย
เย้ มาเล่นอุโมงค์นี่นะ
พี่เอ๋ยไปเล่นอุโมงค์ ขึ้นไหมขึ้นไหมแม่อุ้มขึ้น หัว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  หัวหัวหัวเอาลงมาทีนี้สไลด์ลงมา
อะไรก็ตกมา
สไลด์ลงมา
ไปเลยนี่มาจับอยู่ตรงนี้
ได้
หนึ่งสอง <laughs> ติดขาใช่ไหม
ค่ะ
ขาเหนียว <laughs> นู่นไปด้านนู้นไปด้านนู้น
ทำหน้าเศร้า
ดูเสือโน่นมันเดินอยู่โน่น
นี่มาขี่ไดโนเสาร์ไอ้กีเฮ้ยไดโนเสาร์ไหมตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยกระต่ายกระต่ายไปดูกระต่ายเลยเห็นไหมเนี่ย นั่นไงกระต่าย
พี่มาขี่นี่แล้ว
เนี่ยไปขี่นะพี่เอ๋ยไปขี่แล้ว
ไปขี่ไดโนเสาร์
พ่อ กี้ไปขี่นู่น
ไอ้ที่ขี่
ตัวตุ่นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าใช่ไหม ตัวตุ่นหรือไดโนเสาร์นี่
ตัวตุ่นนั่นไงตัวไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ตัวตุ่นไหม
ไดโนเสาร์กับหมี
มันแยกเป็นไดโนเสาร์
ให้เขา ให้เขา
นู่นเอ้ยเอ้ยนู่น
อะไร
ยีราฟนั่นยีราฟ
โอ้ยนี่มันสนดีเนาะ
โอ้ต้นไม้ลาย
มันด่ามากเลยอยู่เห็นเขารีวิว
กี้มาเล่นของเล่น
แล้วมันเหม็นขี่
อ๋อ
อยู่มันไม่เยอะหาย
นู่นไปดูกระต่ายไอ้กี้ ดูกระต่ายไหม
อะไรลูก
อุ้ย
อ้วก
อ้วก
เอา ไม่อ้วกค่ะแล้วทิชชู่จะมัน
กินเยอะ
เดี๋ยว
กินข้าวเยอะเหรอ
ใครอ้วก
ไอจีอ้วก
อ้วกไหน
ไอจีอ้วก
ไม่อ้วกหรอกสำลอกออกนิดนึง
ที่อ้วก
ไปดูกระต่าย ไปไหมดูกระต่ายก่อน
ไปก่อนนะ
แต่มันย่อยกินน้ำไหล
อืม
นี่กระต่าย อะไรเอ่ย
เอยพี่เอยไปดูกระต่ายแล้วนะไป
ไปดูนกยูงด้วยเนี่ยนกยูงอยู่นู่น
อะไร
นกยูงไปไหม
กระต่าย
ไปดูกระต่ายปะ
ไม่
แม่อุ้มขึ้น
นู่นตกเขาขึ้นตรงนู้นไอ้กี
หัวระวัง มา
ลงมา สไลด์ลงมา
อย่าไปจับนะ มัน ขาดแล้วมันทะลุออกไปเลยนั่นน่ะ